มะเขือยาวแบบนี้นะคะเพื่อน มะเขือยาว ทอดทอดชุบไข่ชุบไข่ทอดอร่อยค่ะ น่าทานไหมคะ นี่คือที่ทอดแล้วนะคะทุกคน น่าทานไหม มะเขือยาวแบบนี้นะคะ มะเขือยาว ทอดทอดชุบไข่ชุบไข่ทอดอร่อยค่ะค่ะ ชุบไข่ มะเขือยาวชุบไข่ทอดอร่อยค่ะ มะเขือยาวแบบนี้นะคะเพื่อน มะเขือยาว ทอดทอดชุบไข่ชุบไข่ทอดอร่อยค่ะกับปลาทูทอดนะคะเนาะกับน้ำพริกกะปินะคะ เข้ากันยายไม้ทำกินบ่อยๆอร่อยค่ะ กะกะปินี่คือแบบเข้ากันนะคะเพื่อนๆอร่อยนะ เดี๋ยวนะ ค่ะ มะเขือยาวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ มะเขือยาว ทอดทอดชุบไข่ชุบไข่ทอดอร่อยค่ะ ชุบไข่ มะเขือยาวชุบไข่ทอดอร่อยค่ะ ชุบไข่ มะเขือยาวชุบไข่ทอดอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทอด มะเขือยาวเนาะอย่ามาทอดไปรอบนะ น่าทานค่ะ รสชาติจะออกหวานๆนะเพื่อนๆอร่อยค่ะ มะเขือยาวแบบนี้ มะเขือยาว ทอดทอดชุบไข่ชุบไข่ทอดอร่อยค่ะทานกับน้ำพริกกะปิกับปลาทูทอดนะคะอร่อยค่ะ มะเขือยาวทอด มะเขือยาวแบบนี้ มะเขือยาว ทอดทอดชุบไข่ชุบไข่ทอดอร่อยค่ะ น่าทานค่ะ รสชาติจะออกหวานๆนะเพื่อนๆอร่อยค่ะ มีไข่เหลืออยู่ใส่ไปเลยไข่ นี่คือที่ทอดแล้วนะคะทุกคน น่าทานไหม ทอดมะเขือยาวค่ะทุกคน มะเขือยาวนะคะ มะเขือยาวแบบนี้นะคะเพื่อนๆมะเขือยาว ทอดทอดชุบไข่ชุบไข่ทอดอร่อยค่ะ น่าทานไหมคะ กับปลาทูทอดนะคะเนาะกับน้ำพริกกะปินะคะ เข้ากันยายไม้ทำกินบ่อยๆอร่อยค่ะ กับปลาทูทอดนะคะเนาะกับน้ำพริกกะปินะคะ เข้ากันยายไม้ทำกินบ่อยๆอร่อยค่ะ มีไข่เหลืออยู่ใส่ไปเลยไข่ แบบนี้ค่ะ ชุบไข่ มะเขือยาวชุบไข่ทอดอร่อยค่ะ กะกะปินี่คือแบบเข้ากันนะคะเพื่อนๆอร่อยนะ เดี๋ยวนะ มะเขือยาวแบบนี้นะคะเพื่อนๆมะเขือยาว ทอดทอดชุบไข่ชุบไข่ทอดอร่อยค่ะค่ะ นี่คือที่ทอดแล้วนะคะทุกคน น่าทานไหม ทานกับน้ำพริกกะปิกับปลาทูทอดนะคะอร่อยค่ะ มะเขือยาวทอด ชุบไข่ทอดนะคะ ได้แล้วจะเหลืองแล้วค่ะเหลืองแล้วนะ